ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับบ่าวศักดิ์ศรีสิมารายงานราคาข้าวเนาะครับพี่น้องครับหลังจากว่าบ่ได้รายงานให้พ่อแม่พี่น้องฟังนี่ก็ประมาณเกือบพออาทิตย์เนาะครับพี่น้องครับหวัดลงคอเสียงหายไปเลยครับพี่น้องตอนนี้ก็บ่ทันได้กลับมาแต่ว่าก็สามารถสื่อสารกับพี่น้องได้คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องก็เลยนำราคาข้าวมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทราบก่อนนะครับเป็นการเสิร์ฟเสียงไปซะก่อนเนาะช่วงนี้ครับพี่น้องครับราคาข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห้งนะครับพี่น้องครับก็ มีโรงที่ซื้อสูงสุดอยู่ที่สิบหกบาทนะครับส่วนจังหวัดอุบลราชธานีก็เกือบสิบหกบาทนะครับจังหวัดใกล้เคียงก็สิบห้าบาทกว่าคือกันครับพี่น้องครับ ข้าวนาปรังนะครับพี่น้องครับราคาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานบ่ถึงขั้นว่าสูงนะครับพี่น้องครับก็แปลกๆอยู่เพราะว่าปกติน่ะพอสิ้นปีแนวนี้นะครับราคาข้าวสิพุ่งสูงขึ้นแต่ว่าตอนนี้นะครับยังทรงๆอยู่ก็ยังดีใจแน่น้อยหนึ่งที่มีข้าวมะลิที่ราคาเพิ่มขึ้นเป็นสิบหกบาทในบางโรงเนาะครับเอาเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับบ่าวศักดิ์ศรีขอรายงานข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าก่อนเนาะมีบ่หลายหรอกครับพี่น้องตามด้วยข้าวนาปรังนะครับที่เก็บเกี่ยวกันในขณะนี้ห้าสี่ ห้าหนึ่ง แปดห้า เจ็ดสิบเก้า สี่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ ถ้าเข้าธกสครับอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับพี่น้องครับมื้อนี้เปิดรับซื้อมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันเนาะครับเนาะตลาดกลางพืชไร่อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครับโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองอำนาจเจริญปรับโตขึ้นมาเป็นสิบหกบาทตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันสำหรับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห้งครับพี่น้องครับโรงสีกิจทวียโสธร หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ยังครับ โรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เช่นกันครับ มังกรทองศรีสะเกษครับพี่น้องครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย แล้วก็โรงสีอำเภอเมืองนะครับบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เช่นกันนะครับสินธนาธรบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตันครับนี่เป็นราคามะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห้งนะครับโรงสีใหญ่เพิ่นส่วนโรงสีทางบ้านบ่าวศักดิ์ศรีกับปรับโตแน่ครับสหกรณ์การเกษตรม่วงสามสิบครับพี่น้องครับ สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์สำหรับมื้อนี้แสนละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แสนหนึ่งมีหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเป็นมาตรวัดทางจังหวัดอุบลครับ ส่วนข้าวเหนียวครับพี่น้องครับเพิ่นรับซื้ออยู่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทหกสิบหกสตางค์แสนละ หนึ่งพันสี่ร้อย สำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับพี่น้องครับ กับเป็นโครงการกับทางภาครัฐนะครับรับเพิ่มอีกตันละห้าร้อยบาทครับสำหรับสหกรณ์ม่วงสามสิบครับพี่น้องครับ สหกรณ์ศรีเมืองใหม่ครับพี่น้องครับเพิ่นเปิดรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบห้าบาทแปดสิบสามสตางค์สำหรับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห้งนะครับ ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ แสนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับเป็นสถานการณ์ข้าวมะลิ ปกติช่วงปีใหม่เนาะครับเนาะก็สิมีราคาข้าวที่เพิ่มมากขึ้นเนาะปีนี้ก็ยังถือว่ายังราคาที่บ่ค่อยสูงปานใดเนาะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องมาท่าเบิ่งข้าวนาปรังกันว่าสิเป็นจังได สำหรับข้าวนาปรังครับพี่น้องครับกขเก้าสิบแปดพิษณุโลกนี่ เก้าพัน บาทต่อตันครับข้าวสดเด้อพี่น้องเด้อนาปรังบ่าวศักดิ์ศรีขอรายงานเป็นข้าวสดครับพิษณุโลกเจ็ดสิบสองสุพรรณบุรี เก้าพันสองร้อย บาทครับ ห้าสี่ห้าหนึ่งกำแพงเพชร แปดพันสี่ร้อย บาทต่อตันครับนครสวรรค์ แปดพันหกร้อย แล้วก็สุพรรณบุรี เก้าพัน บาทต่อตันครับพี่น้องครับกขเจ็ดสิบเก้านี่ราคาก็ไข่แน่ครับพี่น้องพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย แล้วก็ราชบุรี หนึ่งหมื่น บาทต่อตันครับกขหกสิบเอ็ดครับพี่น้องครับมีชัยนาทครับ แปดพันหกร้อย บาทเพชรบูรณ์ แปดพันสี่ร้อย อุทัยธานี แปดพันหกร้อย บาทต่อตันครับกขแปดสิบห้าครับสระบุรี แปดพันแปดร้อย กาญจนบุรี เก้าพันสองร้อย สุโขทัย แปดพันหกร้อย กขสี่สิบเอ็ดกำแพงเพชร แปดพัน หกร้อย บาทต่อตันครับเป็นสถานการณ์ของข้าวนาปรังเนาะส่วนข้าวเหนียวจังหวัดอุบลนะครับพี่น้องครับอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับพี่น้องครับแล้วก็บางพื้นที่เช่นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่เพิ่นเปิดรับซื้อแล้วก็ อ่าให้บ่าวศักดิ์ศรีรายงานให้ก็อยู่ที่ประมาณสิบสองบาทห้าสิบสตางค์สำหรับข้าวแห้งเนาะครับพี่น้องครับส่วนข้าวสารเหนียวก็กระสอบหนึ่งก็ประมาณข้าวเก้าพันหนึ่งนะครับข้าวใหม่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทราคาข้าวสารเหนียวก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวขึ้นสูงนะครับพี่น้องครับ ส่วนข้าวหอมมะลินะครับพี่น้องในในช่วงนี้นะครับก็ ราคาสิปรับมาอยู่สูงสุดก็คือสิบหกบาทนะครับแต่ว่าก็ ระดับมาตรฐานก็อยู่ประมาณสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์เนาะครับพี่น้องเนาะบวกลบอยู่ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้องครับก็ถ้าเบิ่งราคาอ่าก่อนปีใหม่นะครับสิมีการขยับขึ้นบ่นะครับก็ช่วงนี้ก็ดีใจนำพี่น้องเกษตรกรได้หลายท่านเนาะ อ่าที่ได้รับเงินสนับสนุนครับไร่ละพันบ่เกินสิบไร่นะครับพี่น้องครับก็ คือสิกระตุ้นเศรษฐกิจไปในระดับหนึ่งแล้วก็ซอยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรค่าเก็บเกี่ยวค่า เกี่ยวข้าวนะครับรถนวดรถเกี่ยวนะครับเนาะแล้วก็ค่ารถไถพอสมควรนะครับก็เฮาเป็นกำลังใจให้กันต่อไปสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มสิเฮ็ดนาปรังนะครับหว่านข้าวไปหลายเติบแล้ว เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิได้อัปเดตอ่าราคาปอกราคาปุ๋ยให้พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ไป อ่าร้านปุ๋ยมาแล้วครับพี่น้องครับไปเอาปุ๋ยไปซื้อปุ๋ยมาก็สิได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเป็นมื้ออื่นเนาะครับเนาะประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดเฮานี่ล่ะครับสิได้เริ่มต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับเสียงก็บ่ค่อยดีปานใดต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องได้หลายนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าคือเสียงคือสิเริ่ม สิเริ่มกลับมาเนาะครับเนาะสิเริ่มไปสัมภาษณ์พืชหลังนาแตงโมหลังนาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สมมาพาควรแก่เวลานะครับขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจตลอดเวลานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ